สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับประเทศไทยจะเข้าสู่ AEC หรือว่าประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะครับการบริการและอุตสาหกรรมมีความเกี่ยวโยงอย่างไรกับการเข้าสู่ AEC ในครั้งนี้และมีประโยชน์อย่างไรกับประเทศไทยนะครับวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าการกลุ่มบริการอุตสาหกรรมนะครับจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วนะครับดร.ลักษมีปลั่งแสงมาศครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
นี่เอาละฮะขออนุญาตเรียนถามเลยว่าการบริการอุตสาหกรรมกับ AEC เราจะมีประโยชน์อย่างไรบ้างกับการเปิดประเทศในครั้งนี้
ค่ะ ก็ขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าเมื่อเราจะเปิด AEC เนี่ยนะคะเราก็จะมีการ
ครับ
ค้าขายนะคะค้าขายสินค้าระหว่างกัน
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าที่จะค้าขายได้เนี่ยก็ต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพได้มาตรฐานนะคะ คือววเราเนี่ยก็มีห้องปฏิบัติการนะคะทดสอบหลายด้านมากนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายภาพ ด้านเคมี ด้านชีวะเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ให้บริการในการที่จะทดสอบผลิตภัณฑ์ของท่านตามมาตรฐานหรือตามสเปคนะคะที่ท่านต้องผลิต
ครับผม พอพูดถึงประเทศไทยหลายๆคนหรือนานาชาติเนี่ยก็จะมองเห็นเรื่องของอาหาร
ใช่ค่ะ
ที่มาเป็นอันดับต้นๆเรามีส่วนร่วมยังไงบ้างครับกับการพัฒนาอาหาร
ใช่ค่ะ ค่ะ ในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีกฎหมายนะคะว่าอาหารที่จะขายได้เนี่ยก็ต้องได้รับเครื่องหมายอย.อย.ก็จะมีข้อกำหนดของเขาว่าผลิตภัณฑ์อาหารประเภทนี้ต้องตรวจวิเคราะห์อะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องปฏิบัติการของเราก็สามารถให้บริการได้ค่ะ
ครับ และคือใน part ของเรื่องอาหาร
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเรามีเรื่องของอุตสาหกรรมมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ นอกจากนั้นเราสนับสนุนในเรื่องอุตสาหกรรมก่อสร้างก็เกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ ววเนี่ยก็เป็นห้องปฏิบัติการที่สามารถทดสอบสีได้ครบถ้วนนะคะ สีก็จะมีมาตรฐานของผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก.เบอร์นั้นเบอร์นี้ท่านก็ไปขอมอก.ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องสีเนี่ยเราก็สามารถให้บริการได้ครบอย่างครบวงจร
อาหารผ่านไปเรื่องของสีผ่านไปแล้ว
ค่ะ
การขนส่งนะครับ
การขนส่งค่ะระบบขนส่งนะคะ
ระบบขนส่งมวลชนต่างๆ
เราก็มี2ส่วนนะคะส่วนแรกเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ทั่วไป
ครับ
เราก็จะมีห้องปฏิบัติการที่ทดสอบเกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรง dynamic ทั้งหลายนะคะ การเคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทดสอบได้นะคะ อีก part หนึ่งที่กำลัง hot นะคะ
ครับ
ก็เรื่องของระบบขนส่งทางราง รางในที่นี้ก็คือคุณก็จะเห็นรางรถไฟใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนประกอบของรางมีเยอะมาก มีรางที่เป็นเหล็ก มีตัวหมอน หมอนก็คือส่วนที่รอง
หมอนรองรางใช่ไหมฮะ
หมอนก็เป็นคอนกรีตมีตัวจับยึดมีอะไรอีกเยอะแยะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยห้องบริการของเราให้บริการทดสอบความแข็งแรงนะคะ ตามมาตรฐานทั้งมาตรฐานของการรถไฟเอง มาตรฐานของต่างประเทศให้บริการได้
มีกลุ่มอุตสาหกรรมในกลุ่มไหนบ้างที่ค่อนข้างที่เราจะต้องสติ๊กแบบเข้มข้นเลยในเรื่องขั้นตอนในการตรวจสอบครับ
ค่ะ ก็อยากจะเรียนว่าถ้าเป็นอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยเนื่องจากเป็นความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นการตรวจสอบวิเคราะห์เนี่ยต้องทำอย่างละเอียดนะคะ
ครับ
ก็จะเป็นไปตามมาตรฐานหรือประกาศของอย.ที่กำหนด แล้วก็ในกรณีถ้าเกิดว่า มีปัญหาว่าไม่ผ่านเนี่ยแน่นอนผู้ประกอบการก็คงจะต้องเข้ามาหารือนะคะว่าเอ๊ะตัวนี้เนี่ยทำไมถึงไม่ผ่านและจะปรับปรุงได้อย่างไรนะคะอันนี้เราก็จะมีทีมฝ่ายวิจัยของเรานะคะฝ่ายวิจัยด้านอาหารเนี่ยเรามีนักวิชาการนักวิจัยที่เก่งในเรื่องอาหารมากก็สามารถที่จะให้คำแนะนำโดยที่อาจจะต้องเข้าไปดูที่กระบวนการผลิตที่โรงงานที่อะไรด้วยนะคะ
ครับ คือหมายความว่าทำงานร่วมกันไปด้วยเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อที่จะปรับปรุงนะคะอีกกรณีหนึ่งอย่างที่หมอนรองรถไฟอันนี้ก็ต้อง
ควบคู่กันไปด้วยเลย
เข้มงวดเหมือนกันเพราะเป็นเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งวิศวกรของเราเนี่ยไปประจำอยู่ที่โรงงานผลิตหมอนนะคะแล้วก็มีเครื่อง
ครับ
test อยู่ที่นั่นแล้วก็ test แล้วก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็จะเข้าไปดูกระบวนการผลิตแล้วก็ให้คำแนะนำเพื่อที่จะปรับปรุง
นี่อันนี้สำคัญเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยด้วยเนาะเป็นขนส่งมวลชนด้วยยิ่งสำคัญมากยิ่งขึ้น
ค่ะสำคัญค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อยากจะเรียนว่าเราต้องพัฒนานะคะขีดความสามารถนะคะของภาคอุตสาหกรรมของเราให้เข้มแข็งนะคะด้วยคำว่าคุณภาพที่ได้มาตรฐานนะคะถ้าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มาตรฐานแล้วเนี่ยเรนก็คิดว่าสามารถที่จะสู้กับ ประเทศอื่นๆได้อย่างสบายมากนะคะเพราะว่าคนไทยเนี่ยจริงๆเก่งอยู่แล้วแล้วเราก็มีต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบในเรื่องอะไรอีกหลายๆเรื่องนะคะฝีมือก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร
ซึ่งมาตรฐานแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเกิดที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับพวกเราไปไกลถึงต่างประเทศแล้วรวมไปถึง AEC แล้วก็ผมเชื่อว่าในสนามโลกประเทศไทยก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้ามีมาตรฐานของต่างประเทศมาเนี่ยเราก็จะทำตามมาตรฐานอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพของเราเนี่ยหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถส่งออกเชื่อมั่นได้ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านรองผู้ว่าการกลุ่มบริการอุตสาหกรรมนะครับจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้พูดคุยกับพวกเรานะครับครั้งหน้าคงได้รบกวนท่านใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ